คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเชิญไป ไปที่โรงแรม ที่มีฆาตกรอยู่ก็เป็นได้ ด่านอย่างวะ ลอรี่สจวต มาหาลอรี่ไม่เจอวะ อยู่ฝั่งนู้นหรอ นู่นคือใคร ไอ้เหี้ยไมเคิลขั้นหนึ่งไม่ควรมีอ่ะเอาจริง มันดูเออเหรอ โดนวนไม้โดนวนหิน โอ้โหไอ้เหี้ย ผมไม่อยากเล่นสายสต็อก ผมไม่อยากจะแบบ กูไม่ต้องการขั้นหนึ่งกูพัฒนา มี add-on ที่เอาขั้นหนึ่งออกไปเลยได้ไหม กูเบียร์ เปิดไลท์ ต้องหาลอรี่อ่ะผมหาลอรี่ เจอแล้ว แล้วให้ใครแคร์ดูดดูดดูด เกมไม่รอดแน่ เกมไม่รอดแน่อะไร ใครแม่งมาวิ่งอยู่แค่เอาได้ อยากจะลองดี อยากจะลองดีกับฉัน จะลองดีกับฉันใช่ไหม เทสดีเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ย ขออนุญาตแบก จะเล่น perk ซ้ายอ่ะ โอ้โหโอ้โหเกินไป กระโดดใส่หน้ากู เกินปุยมุย นึกว่าโดนสตันตู้แล้วใจหายแวบเลย
ขอโอนิหน่อยครับ
โอ้โหจะเออได้ได้เดี๋ยวผมแจกเกมก่อนแล้วกัน แล้วผมทำเป็นไม่เห็นแล้วผมก็แทะอือ นี่ไงยัดมาเข้าไปตีแบบไม่มีอีโก้ ไอสัตว์เอ้ยขั้นสามมอด แน่จริงก็ดึงเพื่อนขึ้นมา วนยับ <laughs> ขอดูด ขอดูดหน่อย ขอดูดหน่อยเต็ง แต่ยากแบบคมๆแบบไม่เคย โอ้ยเฮียแม่งกระโดดแม่งกดกระโดดช้า แหวน เฮ้ยเสียงใครโอดอวน อยู่ในตู้เหรอ What the ทำไมนายอยู่ในตู้ล่ะ อ๋อจะแทงหลัง กลายเป็นเหยื่อกลายเป็นเหยื่อ ดึงดิ ถ้ามันจำเป็น ทืบก่อน เล่นแบบใจเย็นๆได้ไหม เอาคนนี้แหละเทสดีผมชอบ ไม่ได้แม่งไม่ได้ใช้อันนี้เลยอ่ะ perk ซ้ายอ่ะ จบแล้ว content creator เฮ้ยมีคนปั่นจริงด้วย โอ้โหติดรู อ้อ นาย stun stun ผมเหรอ อืมเม้มปากตี ไม่ต้องขั้นสามกูก็ทีเดียวล้มได้ บันเทิงว่ะ มันมันต้องใช้แมงมุมอ่ะ เนี่ยผมคุมเนี่ยหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องนี้ได้เลยนะ ตามหลักที่ไอน์สไตน์เขาคิดค้นมาแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปฝั่งนู้นเลย แต่ เราไป แต่เราไป เราไม่สน เราไม่เคยรัดกุม เราเอาหมดอ่ะ อันนี้ perk ไลนะ สองคนสองคนตอนตอนตอนที่มาปั่น ไปไหนแล้วคนหนึ่งไม่รู้ ผมอยากเอาตีทีเดียวล้มว่ะ โหนั่งแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเครื่อง ไอเหยื่อ ติดที่อะไรวะตรงเนี้ย ขอแมงมุมหน่อย ต้องเปไม้แล้วไหม กระโดด วุ้น แรงมาก แล้วผมมีแมงมุมอยู่ เฮ้ยเฮ้ยมีแสง มีแสงไง ชิวๆกลับก่อน โอ้โหคนนี้ เหยื่อไปไหนละ ซ้ำไม่นี่ให้ตายเลยดีป่ะมันแทงหลังไปแล้วอะ เฮ้ยมันมาเป็นปาร์ตี้มันจะบล็อกเหรอ แล้วผมวิ่งเร็วแล้วผมวิ่งเร็วไง ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยตัวแดงไปแล้วนี่โอ้โหเกินไป อุตส่าห์หลอกไฟแบบ คนเทสดี <laughs> ทีเดียว เหนื่อย อืม นี่เลย เอ้า ติดหัวเหรอ เฮ้ยเหยื่อตายแล้วมีแมงมุมแล้วอ่ะ ขอหนึ่งที ขอดูด กูมั่วเนี่ย มีแมงมุมแล้ว ทุกคนดูดแดงหมดแล้วเหรอตอนเนี้ย มันจะกดตายากอัดแผ่นไม้ กระโดดไปก็รอดแล้วนะ แต่ว่า กดแต่ยาก ขอแขวนไว้ตรงที่สามารถเฝ้าได้ใกล้ๆได้ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยเครื่อง เครื่อง เครื่อง เฮ้ย อันนี้หลอกซ้ำหลอกซ้อน เอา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  ฮือ ฮือ เฮ้ย คิดไปเอง ทำไมบางคนไม่กดรับ quest ประจำวันหรออาจจะเป็นเพราะว่า เขาเก็บ เขาเก็บไว้รับทีหลังมั้งครับ เฮ้ยจะบอกนะว่าจะมาแทงหลังให้มีแมงมุมอ่ะเข้าตู้เร็ว จัดไป <laughs> จะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จ น่าจะเล่นดีๆตั้งแต่แรก เฟสเท่าไหร่กันแล้ว ก็อยากจะรู้แค่นั้น สวัสดีครับเบบี เฮ้ยดูดไม่ได้แล้วหรอโหยเฮ้ยเอ้ย ต้องกลับไปฆ่าลอรี่ เปิดอะไรไร้หรอ What ไม่งั้นจะโดนไฟฉายดิ แล้วผมมีขั้นสาม อุ้ยมันเอาเครื่องนั้นเสร็จ แล้วผมมีขั้นสาม ประตูอยู่ฝั่งเดียวกัน โหขั้นสามหมดว่ะ เฮ้ยประตูไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันนะ โอ้ ผู้บ่าวเทสดี ผมโดนจุกเด็กสามรอบติด แต่มีแมงมุมขั้นหนึ่ง เอ้าไอเชียตาย เฮีย รอบนี้นานว่ะ ถ้าเล่นรัดกุมแต่แรกนะ แต่สามคนก็โอเคแล้ว คนละสามเฟสไป สรุปแล้ว perk มันดีหรือเปล่า ถ้ามัน combo กับแมงมุมมันมันก็มีโอกาสที่จะได้ตีนะ